แล้วพวกสาวกขึ้นมาคุณรู้ไหมนี่คือความรักของพระองค์เตรียมพร้อมเสมอสำหรับชีวิตของเราถามว่าตั้งแต่มาอยู่ไต้หวันอดอดอยากไหม ขอบคุณพระเจ้าพูดตามผมตั้งแต่รู้จักพระเจ้า
ตั้งแต่รู้จักพระเจ้า
ไม่เคยอด
ไม่เคยอด
ตั้งแต่รู้จักพระเจ้า
ตั้งแต่รู้จักพระเจ้า
มีแต่อิ่ม
ได้อิ่ม
อาเมน ใช่แล้วสิครับ
จนอ้วน
สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะพระเยซูเตรียมขนมปังและก็ปลาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแต่นะครับย้อนสไลด์กลับไปนิดหนึ่ง
อ้วน
ย้อนสไลด์กลับไปนิดหนึ่งแต่พระเยซูทำไมอยากจะให้เราทำไมครับมีส่วนด้วย อยากจะให้เรามีส่วนกับพระองค์ด้วยพระองค์ต้องการสามัคคีธรรมกับเรา นะครับสามัคคีธรรมกับเราคือยังไงครับก็คือว่าพระองค์อยากให้เราเนี่ยรับประทานกับพระองค์ในอาหารมื้อนั้นจริงไหมพระเยซูจะเปลี่ยนทำไมครับสาวกอิ่มเลยก็ได้ แต่ทำไมครับพระเยซูคริสต์อยากจะกินกับเราอยากจะสามัคคีธรรมกับเราพี่น้องครับทุกเช้าวันใหม่ พี่น้องมีโอกาสสามัคคีธรรมกับพระเยซูได้ไหม ตื่นเช้าอีกนิดนึงอธิษฐานก่อนออกไปทำงานได้ไหมถ้าทำกะเช้านะฮะมีใครทำกะตอนเย็นไหม มีไหมฮะ ส่วนใหญ่ทำกลางวันใช่ไหมโอเคมีเย็นมีเช้านะแต่ว่าทุกวันเนี่ยมีโอกาสที่จะรับประทานอาหารกับพระเยซูไหมครับ คำว่ารับประทานอาหารกับพระเยซูคืออะไรครับ
อธิษฐาน
อ่าน พระวจนะอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมพี่น้องอย่าขาดการอ่านพระคัมภีร์เพราะอะไรรู้ไหมพระวจนะของพระเจ้าพระเยซูต้องการสามัคคีธรรมกับเราต้องการที่จะคุยกับเราต้องการที่จะให้เราเนี่ยสนทนากับพระองค์พี่น้องครับอธิษฐานครับอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรครับอธิษฐานเผื่อเราเองกำลังวังชาของเรานะครับผมมีวิธีของผมก็คือทำไมครับตื่นเช้ามาขอพระเจ้าเจิมผมใช่ไหมครับสถิตอยู่กับผมขอพระเจ้าให้มีตาที่มองเห็นสิ่งที่ดีของพระองค์ให้ผมมีหูฟังพระสุรเสียงของพระองค์ให้ผมมีปากพูดพระคำของพระองค์หนุนใจคนนั้นคนนี้ให้ผมมีมือทำงานเกิดผลให้ผมมีเท้าแข็งแรงเดินไปพี่น้องครับอธิษฐานขอพระเจ้าอย่างนี้แต่ละวันนะครับขอพระเจ้าช่วยเราและมีโอกาสอธิษฐานเผื่อครอบครัวเผื่อสามีเผื่อภรรยาเผื่อบุตรธิดาเผื่องานเผื่อทุกอย่างเลยครับพี่น้องลองดูสิครับมีเวลากับพระเจ้าส่วนตัววันต่อวันความยินดีจะขึ้นมาอยู่ในใจของพี่น้อง จริงๆความสดชื่นในใจจะขึ้นมาสู่พี่น้องนะครับอย่าเริ่มวันใหม่ด้วยเลยครับเหี่ยวแห้งไปทำงานก็เหี่ยวไปทำงานทำไมวะเนี่ยนะมาลำบากอยู่ที่ไต้หวันลำบากไม่มองภาพใหม่จากวันนี้เป็นต้นไปทำไมครับ ที่ฉันมาทำงานที่นี่ฉันมีความสุขกับงานต่อไปนี้เพราะอะไรครับเดี๋ยวสิ้นเดือนฉันได้เงินเดือนแล้วทำไมครับเดี๋ยวครอบครัวฉันจะดีขึ้นเดี๋ยวลูกๆฉันจะมีเงินเรียนหนังสือเดี๋ยวลูกๆฉันทำไมครับจะเรียนจบลูกๆฉันทำไมครับมีอาชีพการงานที่ดี พี่น้องครับมีเป้าหมายชีวิตมองไปข้างหน้าชีวิตเราอย่าก้มหน้า ผมพูดเสมอครับอย่าก้มหน้า จำได้ไหมพระเจ้าเรียกอับราฮัมพระเจ้าบอกให้อับราฮัมทำไมเงยหน้าขึ้นดูอะไรครับ ดูอะไรครับ
ภูเขา
ดูดาวดูดาวที่ไหนอะดาวอะ ดาวอยู่บนฟ้าต้องทำไมครับ ต้องแหงนหน้าชีวิตทำไมครับต้องเงยหน้า มองให้ไกลมองอนาคตมองสิ่งที่จะก้าวต่อไปอย่ามองแค่นี้นะชีวิตนะครับไปข้างหน้านะครับชีวิตยังมีลมหายใจชีวิตยังมีโอกาสพระเจ้ายังให้โอกาสอยู่นะครับอย่าไปคิดว่าเราแค่นี้แล้วเราเรียนแค่นี้การศึกษาแค่นี้เราก็คงได้แค่นี้แหละไม่หรอกครับ ผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้าให้เราทั้งหลายมีพรของพระเจ้า มีพรของพระเจ้าอย่างไรรู้ไหมพระเจ้าจะให้ลูกของเราโตขึ้นมีการศึกษามีอาชีพการงานหรือบางทีพวกเขาจะนำพระพรมาสู่เราได้ใช่ไหมครับในบั้นปลายชีวิตเราต้องมีความหวังและก็มีอนาคตหากคนมีครอบครัวแต่งงานและมีลูกมีเต้านะหรือเราเป็นโสดก็โอเคพระเจ้าก็ทำไมครับก็จะนำพระพรเพิ่มพูนแก่เราเพราะว่าพระเจ้าอยากจะให้เราถึงเท่าไหร่ครับ153 เท่าเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระพรที่เกิดขึ้นนะครับกับชีวิต เขาบอกมีเรื่องเล่านะครับ ตากับยายคู่หนึ่งเนี่ยเขาก็เป็นชาวนานะครับอยู่ที่บ้านวันหนึ่งมีทูตสวรรค์สององค์ฮะองค์ใหญ่กับองค์เล็กนะครับก็คล้ายๆว่าปลอมตัวมาเป็นคนนะฮะก็มาเยี่ยมบ้านตากับยายนะครับปรากฏว่าตากับยายก็โอเค นะฮะ เรียกอะไรครับ ต้อนรับขับสู้นะทูตสวรรค์นะครับตาก็มีแค่ผ้าห่มนะครับแล้วก็ ยายก็เหมือนกันนะครับ เสื่อผืนหมอนใบที่นอนอยู่นะฮะแต่ว่าเมื่อทูตสวรรค์มานะครับเขาก็จัดการฆ่าไก่นะครับแกงไก่นะเลี้ยงอย่างดีเลยนะครับต้อนรับทูตสวรรค์แต่เขาไม่รู้หรอกเขาคิดว่าเป็นเหมือนกับชายสองคนมาเยี่ยมบ้านเขาพอตกกลางคืนเขาก็ทำไมครับอุตส่าห์อุทิศผ้าห่มนะฮะให้นะครับสองคนก็ไปผิงไฟอยู่ใต้ถุนแต่ว่าปล่อยให้ทูตสวรรค์สององค์นะฮะนอนข้างบนก็เหมือนกับเป็นชายสองคนนอนอยู่ข้างบนใช่ไหมเขาคิดว่าเป็นแขกที่มาเยี่ยมเขาก็ดูแลอย่างดีเลย เพราะว่าตื่นเช้ามา ควายตาย ควายตาย เสร็จแล้ว ทูตสวรรค์สององค์ก็เสียใจด้วยนะที่ควายตาย หลังนั้นก็ลาจากไป แล้วก็อีกวันหนึ่งครับทูตสวรรค์สององค์ไปเข้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง พอไปเข้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่งนะครับขณะที่เศรษฐีก็เห็นทูตสวรรค์เป็นแขกแปลกหน้ามาต้อนรับขับสู้ฮะก็เอาเศษอาหารให้กิน นะครับหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็ให้กินเสร็จแล้วที่นอน สองคนแปลกหน้ามาเอางี้แล้วกันไปจัดห้องใต้ดินให้มันอยู่ นะฮะก็มีเสื่อมีที่นอนหมอนมุ้งให้มันนอนแล้วกันนะมาขอนอนคืนหนึ่ง เพราะว่าตื่นเช้านะครับ เห็นกำแพงนะครับพัง แล้วก็ทูตสวรรค์องค์ใหญ่ก็บอกองค์เล็กบอกว่าไปนะตอบแทนเขาไปช่วยซ่อมกำแพงให้เขาเรียบร้อย ทูตสวรรค์องค์เล็กบอกว่าอะไร ไอ้ตากับยายนั่นน่ะมันดูแลเราอย่างดีเลยมันยากจนก็จริงอะไรต่างเนี่ยควายมันตายต่างๆทำไมท่านไม่ช่วยเหลือ แต่ไอ้เศรษฐีน่ะใจแคบกับใจแคบดูสิต้อนรับเราก็เศษอาหารที่ให้กินแล้วให้เราไปนอนอยู่ในห้องเก็บของอยู่ใต้ถุนข้างล่างนู่นน่ะนะชื้นก็ชื้น แล้วทำไมไปซ่อมกำแพงให้เขา ทูตสวรรค์องค์ใหญ่ไปบอกองค์เล็กบอกว่าเฮ้ย แกอย่าเข้าใจผิด เมื่อคืนวานนู่นน่ะ ที่ ควายของตากับยายตายนะจริงๆแล้วทูตแห่งความมรณาเนี่ยจะมาเอาชีวิตตากับยายไป แต่ฉันปกป้องตากับยายไว้ไม่ให้ทูตแห่งความมรณามาเอาเข้าไป ไอ้ทูตมรณามันก็เลยทำไมครับไปจัดการควายก็หมายว่าแลกชีวิตควายนะกับตากับยาย ฉันก็เลยบอกว่าโอเคโน่นไปเอานู่นนะควายนู่นนะฮะในคอกหลังบ้านนู่นแต่ชีวิตตากับยาย save เขาไว้ เอาแล้วเศรษฐีไปซ่อมกำแพงเขาทำไม อย่าเข้าใจผิดฉันไม่ได้ซ่อมกำแพงฉันให้แกเอาปูนไปโบกทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะว่าทรัพย์สมบัติมันอยู่หลังกำแพงทั้งหมด ฉันเลยให้แกโบกทั้งหมดเลยปิดไว้ไม่ให้มันเห็นอีกต่อไป ไม่ให้มันหรอก รู้ไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่สอนใจดี สอนใจดีในความหมายก็คือว่าชีวิตของเรานะครับเราได้รับการปกป้องดูแลจากพระเจ้าบางทีเราคิดไม่ถึงใช่ไหมในบางเรื่อง เราคิดว่าทำไมครับเราเกิดเหตุ เช่นเราอาจจะขับรถฉลับไปตรงนู้นตรงนี้นะฮะเราบอกทำไมพระเจ้าไม่ปกป้องเราต้องขอบคุณว่าเราทำไมครับไม่ถึงกับตกฟรีเวย์ใช่ไหมฮะเราไม่ถึงกับมีเหตุร้ายแรงกว่านั้นเกิดขึ้น บางเรื่องบางทีพระเจ้าส่งทูตสวรรค์มาปกป้องเราโดยเราไม่รู้รู้เปล่า และพระเจ้าไม่เคยปิดบังสิ่งดีไว้สำหรับเรา เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับว่าพระองค์พร้อมจะอวยพรเราเอเมน ขอบคุณพระเจ้ายาเบสว่าไงครับใครจะไปค่ายยาเบสขอพระเจ้าอวยพร ข้าพระองค์จำได้ไหมขอขยายเขตแดนให้กับข้าพระองค์นั้นยาเบสใช่ไหมครับ เจ็บปวดยาเบสแปลว่าอะไร เจ็บปวด แปลว่าทุกข์ระทม นั้นยาเบสบอกว่าจะไม่เจ็บปวดจะไม่ทุกข์ระทมอีกต่อไปใช่ไหมเปลี่ยนอะไรครับ ทัศนคติปรับเปลี่ยนนะอย่านะครับให้ความเจ็บปวดมา กระทบชีวิตของเราแต่ให้เราพลิกฟื้นขอพระเจ้าเอาชนะความเจ็บปวดอธิษฐานเหมือนยาเบส4อย่างใช่ไหมกลับไปอ่านใช่ไหม1พงศกษัตริย์1พงศาวดารบทที่4ข้อ9ข้อ10อีกนะ4อย่างนะครับในค่ายจำไว้โอเคสไลด์ต่อไปครับ พี่น้องครับ โอเคกลับไปนิดนึงโอเคภาพนี้ใช่ไหมครับพวกเขาจับปลาได้ถึงทำไมครับ153ตัวใช่ไหมครับพระบิดาบอกว่าเต็มเลยนะฮะเต็มอวนเลยนะครับ153ที่เขาจับได้นะครับตัวเลขนี้สไลด์ต่อไปครับ พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสกับซีโมนเปโตร ตรัสกับซีโมนเปโตรนะครับบอกเขาว่าเปโตรเจ้ารักเรามากกว่า เหล่านี้หรือถูกไหมครับพระเยซูตรัสกับเปโตรว่ายังไงนะครับสไลด์ต่อไปครับ พระเยซูกำลังเตือนสติเราว่าทำไมครับเรามีความรักต่อพระองค์ไหม เจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ เจ้ารักเราจริงๆหรือทำไมครับเจ้าเป็นสหายเป็นเพื่อนของเราหรือ หมายว่าที่ผมเอายก3คำนี้มาเนี่ยฮะเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าถามเปโตรเปโตรเคยปฏิเสธพระเยซูกี่ครั้ง
สามครั้ง
3 ครั้งวันนี้พระเยซูแก้แค้นใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่พระเยซูกำลังเตือนสติให้สำนึกพระองค์ถามอะไรครับเปโตรเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเหล่านี้เหล่าไหนครับกลับไปที่สไลด์ กลับไปสไลด์เมื่อกี้นะครับ เห็นไหมพระเยซูกำลังผายมือเปโตรเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเหล่านี้เหล่าไหนครับ เปโตรระหว่างเรากับปลาเนี่ยรักอะไรมากกว่ากัน เปโตร เจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เหรอหมายว่าเนี่ยเราให้ปลาตั้ง153ตัวเนี่ยซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยที่เจ้าเคยหาปลามาตั้งแต่ใช่ไหมเป็นชาวประมงมาเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงเวลาเนี้ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เหรอพระเยซูถามว่าเจ้ารักระหว่างพระเยซูกับพระพรที่ได้รับเนี่ยรักอะไรมากกว่ากัน พระเยซูถามนะเป็นการเตือนสติเตือนใจเราพี่น้องรู้ไหมและพระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับเปโตรว่าระหว่างพระองค์กับสิ่งที่ได้มารักอะไรมากกว่ากัน พี่น้องที่รักครับพระเจ้าอวยพรเราเอเมนไหมขอบคุณพระเจ้าแต่อย่าทำไมครับหลงพระพรของพระเจ้า ใช่ไหมอย่าไปติดอยู่ที่พระพรของพระเจ้าจนลืมอะไรครับ ลืมพระเจ้าโอ้วันนี้ได้โอทีใช่ไหมได้ดีใช่ไหมเห็นไหมครับเสาร์อาทิตย์ยิ่งทำได้ไหมครับยิ่ง ได้เพิ่มค่าแรงได้เพิ่มค่าแรงจนไม่มีเวลาไปโบสถ์สมมตินะไม่มีเวลาไปร่วมนมัสการพระเจ้าก็จะเสียดายนะพี่น้องจัดเวลาบ้างว่าสักอาทิตย์ละวันใช่ไหมมีโอกาสร่วมนมัสการหรืออย่าขาดบ่อยให้มีโอกาสไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องในโบสถ์ใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ นะอย่าให้ทำไมครับเหล่านี้มาขาดความรักระหว่างพระเจ้ากับเราสองเหล่านี้เหล่าไหนครับไอ้เหล่านี้ไอ้เหล่านี้ ไอ้เหล่านี้ที่นั่งกันหัวเราไงเนี่ยใช่ไหมครับ เปโตรเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เหรอไอ้เหล่านี้ไอ้เหล่าที่นั่งอยู่เนี่ย ใช่ไหมครับบางทีเราทำไมครับเราแคร์เพื่อนมากกว่าอะไรครับ มากกว่าพระเจ้าเราแคร์เพื่อนมากกว่าพระเยซูคริสต์ใช่ไหมเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเนี่ยไอ้พวกเราที่นั่งอยู่ที่เนี่ยบางทีทำไมครับเราเกรงใจเพื่อน ทุกอาทิตย์ทำไมครับเกรงใจเพื่อนแต่ไม่ค่อยเกรงใจพระเยซูนะ ใช่ไหม เกรงใจพระเยซูไหมอ่ะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วเกรงใจพระเยซูก็ทำไมครับไปโบสถ์ในแต่ละอาทิตย์แต่ละโอกาสใช่ไหมที่เราไปแต่ทำไมครับเพื่อนชวนนะครับมันไปทุกทีเลยนะมันเกรงใจเพื่อนนั้นเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เหรอ ใช่ไหมต่อไปนี้อย่าให้เพื่อนมีอิทธิพลเหนือเราแต่เราต้องมีอิทธิพลเหนือเพื่อนชวนมันมาโบสถ์ใช่ไหมครับถ้ารักมันจริงต้องชวนมันมาโบสถ์นะพี่น้องนะโอเคนะครับ มีเรื่องเล่าเขาบอกมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับทุกครั้งนะฮะมันก็จะแม้บ้านชนกันบ้านอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับวันอาทิตย์ตอนเช้าไอ้เพื่อนนี้ก็ใช่ไหมครับแบกกีตาร์ถือพระคัมภีร์จะไปโบสถ์สอนเด็กทำกิจกรรมกับเด็กที่โบสถ์ใช่ไหมแต่เพื่อนคนนี้นะมันก็ทำไมครับจะไปเล่นกีฬาไปเล่นฟุตบอลหลังจากนั้นทำไมครับมันก็จะไปเที่ยวต่อมันก็ชวนเพื่อนคริสเตียนเพื่อนคริสเตียนบอกไม่ได้ฉันรักพระเจ้าจะต้องไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ เพื่อนชวนทุกอาทิตย์นะครับ ไอ้คนที่เป็นคริสเตียนนะมันไม่เอามันไม่ไป จนวันหนึ่งเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนที่ชวนไปเตะบอลไปเล่นกีฬาชวนไปทำอะไรเทมาต่างๆเนี่ยมันถามบอกว่าถามว่าไปโบสถ์ดีแค่ไหน พวกคริสเตียนเห็นแก่ตัวเฮ้ยว่างี้ได้ไง ไอ้ก็บอกว่าก็กูชวนมึงอะไปเล่นกีฬาทุกวันทุกวันนะแต่มึงไม่เคยชวนกูไปโบสถ์เลย กูชวนมึงอะกูอยากให้มึงชวนกูบ้าง เอามึงไม่เคยชวนกูเลย ใช่ไหมพี่น้องครับเขาก็ชวนเราไปเยอะๆชวนไปครับชวนไปดิ้งชวนไปดื่มใช่ไหมชวนไปกงชวนไปไหมชวนไปเฮฮาแต่ว่าเราเกรงใจไหมครับที่ชวนเพื่อนมาโบสถ์ ไม่ต้องเกรงใจต่อไปนี้นะเฮ้ยไปโบสถ์กูไปด้วยกันใช่ไหมครับมันมีอะไรดีๆที่โบสถ์ว่ะอยากให้ไปดูเห็นไหมครับพี่น้องนี่คือโอกาสนะและประสบการณ์โอเคไหมนะครับพี่น้องอยากจะให้พี่น้องนะครับได้รับนะบทเรียนนะครับที่เข้าใจในส่วนนี้นะครับเขาเลิกแล้วใช่ไหม นั่งอยู่นะครับอาจารย์บอกว่าให้7 นาที นะครับพี่น้องนะครับเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเอาเหล่าไหนครับกลับไปภาพเมื่อกี้อีกทีเหล่าไหนครับ1ปลา2เพื่อน3นะครับงานจำได้ไหมเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เลยเนี่ยไอเรือไอพวกเรือทั้งหลายจำไหมครับที่ลอยอยู่เนี่ยเสียดายอะไรครับเสียดายเรือไหม หรือติดพวกเรือไหมพวกนี้ที่อยู่นะฮะนะหมายว่าอะไรครับอย่าติดทำไมครับพระพรปลาที่ได้เยอะอย่าติดเพื่อนอย่าติดงานจนทำไมครับจนไม่มีเวลากับพระเยซูเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้เหรอ นะขอให้ทำไมครับเราปรับความคิดของเราว่าจากวันนี้ต้นไปจะให้พระเยซูเป็นนะครับ เป็นที่หนึ่งขอบคุณพระเจ้านะฮะและพระองค์ทำไมครับจะเพิ่มพูนพระพร153 เท่า เห็นไหมขอบคุณพระเจ้าสไลด์ต่อไปสุดท้าย ได้อีกครับหนึ่งสไลด์ครับ4ครับ4จบแล้วตรงนี้สรุปนะฮะพี่น้องครับพระองค์ต้องการให้เราร่วมรับใช้ พระเยซูต้องการให้เราร่วมรับใช้ ในงานของพระองค์นั้นการร่วมรับใช้กับพระองค์นะครับพระองค์ให้เราดูแล3อย่างนะครับ1พระองค์บอกเลยครับจงดูแลลูกแกะของเรา2จงดูแลหรือเลี้ยงดูแกะของเรา3จงเลี้ยงแกะของเราแท้จริงคำ3คำนี้นะฮะในภาษากรีกของพระคัมภีร์นะฮะใช้คนละคำเลย คนละคำยังไงครับก็คือใช่ไหมครับจงดูแลแกะ ของเราแกะแรกๆก็คือทำไมครับเหมือนคนเชื่อใหม่ เพราะว่าที่นี่ใช้คำว่าแกะเล็กๆนะฮะเขาเรียก little flock นะฮะแกะตัวเล็กๆนะฮะที่มันเกิดใหม่ต้องดูแลไหมลูกเล็กเด็กแดงเต็มไปหมดเลยแต่เปรียบเทียบได้กับคนเชื่อใหม่เพราะฉะนั้นเราไปค่ายมีคนรับเชื่อ 40-50 คนแต่ว่าทำไมครับถ้าเราไม่ช่วยกันเลี้ยงดู เขาหายไปไหมครับ พี่น้องไม่เสียดายเหรอครับที่เพื่อนเรามาค่ายกับเราเรารับเชื่อพระเยซูแต่ทำไมครับและเราปล่อยเขา แต่เสียดายมากนะฮะก็เหมือนทำไมครับเราคลอดลูกแล้วเราไม่เลี้ยงอ่ะ ไม่สงสารเหรอฮะ สงสารไหมสงสารนะครับพี่น้องเลี้ยงดูเขานะครับให้เติบโตจงดูแลแกะของเรานะครับพระเยซูคริสต์ใช้เราดูแลแทนพระองค์จริงๆแล้วนะครับถ้าไม่มีเรา พระเจ้าก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับแต่พระเจ้าต้องการใช้เราร่วมงานกับพระองค์ ใช่ไหมครับพระองค์ทำงานผ่านเราเพื่องานของพระองค์จะเกิดผลดีจงดูแลแกะของเราพวกอนุชนคนหนุ่มสาวนะครับหมายถึงว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเชื่อพระเยซูแล้วนะปี2ปีเนี่ยจึงทำไมครับสร้างให้เขาเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นที่เรามีในระบบทางไกลใช่ไหมที่เรามาเรียนพระคัมภีร์กันเนี่ยเช่นเดี๋ยวผมจะ บินมาหรืออาจารย์อีกท่านหนึ่งมาช่วยสอนหลักการสอนหลักการเทศนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อพี่น้องจะได้รับใช้ใช่ไหมครับเราก็เปิดโอกาสนะอาจจะไม่ต้องโอเคบินไปเมืองไทยใช้เงินทองเยอะแยะแต่พวกอาจารย์มาช่วยกำลังเล่าให้ฟังว่าเราอยากจะสร้างพวกพี่น้องให้เป็นผู้นำ พวกแกะหนุ่มแกะสาวเนี่ยดีมากเลยทำไมครับจะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำกลับประเทศไทยทำไมครับอย่างที่ผมบอกอยู่ไต้หวันเป็นคนงาน กลับประเทศไทยเป็นอาจารย์ คุณรู้ไหมคุณเอกอะคุณเอกนะฮะเขากลับไปเมืองไทยนะครับที่โบสถ์นั่นนะโบสถ์อะไรฮะไถจงอะนะฮะ ซันฉงอะนะเขาบอกว่าเขาไปตอนที่ไปเมืองไทย3 อาทิตย์นะฮะเขารู้ว่าเรียนพระคัมภีร์กับ BBS ใช่ไหมไปเขาเชิญเลยนะฮะเขาเรียกอาจารย์เลยเว้ยแกก็บอกโอ้โหเขินมากเลยนะให้แกช่วยนำช่วยสอนช่วยแบ่งปัน จนทำไมครับเป็นที่คาดหวังของพี่น้องแกก็เลยรู้สึกมีภาระใจปีหน้าแกจะกลับไปเรียนกับผมเต็มเวลาเลยนะฮะเรียนที่กรุงเทพแล้วอยากจะรับใช้พระเจ้าเพราะแกมีความรู้สึกว่าคริสตจักรในหมู่บ้านแกเนี่ยขาดคนเลี้ยงดูจริงๆนะแกก็ใช้ชีวิตมาโชคโชนพอสมควรแล้วจากวันนี้เป็นต้นไปแกบอกว่าอยากจะให้พระเจ้า 100% เลยนะฮะก็เป็นความตั้งใจที่ดีนั่นหมายความว่าเราอยากจะสร้างพี่น้องให้ขึ้นมาทำไมครับช่วยกันร่วมรับใช้กับพระเยซูและที่บอกแล้วจงเลี้ยงแกะของเราผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ อย่าลืมนะครับเวลานี้ผู้สูงอายุผู้ใหญ่เนี่ยขาดการดูแลเขาบอกว่าคบคนแก่ไว้ดี คบคนแก่ไว้ดีฮะคนแก่มีตังค์แล้วเว้ย เฮ้ยอย่าคิดนะฮะ จะเล่าให้ฟังครับวันหนึ่งผมรับเชิญไปเทศนาเปิดโบสถ์แถวสุขุมวิทนะครับปรากฏว่าศรีบาลประกาศนะครับบอกว่าโบสถ์ของเราสร้างด้วยงบประมาณประมาณสัก20 ล้านนะครับก็โบสถ์พอสมควรสมาชิก300 200 กว่า300ตอนนั้นนะครับไปเปิดให้ พี่น้องทราบไหมครับศิษยาบาลบอกว่าเงินของเราที่เอามาสร้างโบสถ์นี้นะ มาจากเงินของคนแก่ คนแก่คนนี้นะครับตอนที่มาโบสถ์ใส่รองเท้าแตะใส่ผ้าถุงและใส่เสื้อคอกระเช้ามาดูโทรมๆนะครับมาอยู่โบสถ์ 2-3 ปีศรีบาลก็โอเคให้การดูแลต้อนรับปกตินะแต่สมาชิกมองคนแก่นี่ป้าจะมาขอตังค์โบสถ์เปล่าเนี่ย นะป้าจะมาขอข้าวสารโบสถ์กินเปล่าเนี่ยนะเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะสนใจแกนะแต่อาจารย์ก็ใจดีนะก็ดูแลเขาดูแลป้าอธิษฐานเผื่อไปรับส่งบ้างอะไรตามสมควร แต่รู้ไหมก่อนป้าจะตายนะฮะป้าเขียนจดหมายฝากอาจารย์ไว้แล้วก็บอกอาจารย์อย่าเปิดจดหมายจนกว่าฉันตาย ศิษยาบาลก็เก็บนะเก็บใส่ตู้ไว้เลยนะครับ แล้วก็ป้านี้ก็ตายพอหลังจากป้าตายแล้วนะครับศิษยาบาลก็นึกได้ว่าป้าเขียนจดหมายให้ไว้แกก็เปิดจดหมายอ่านเสร็จแล้วเอาไปให้ทนายความดูว่าใช้ได้ไหมจดหมายเนี้ยป้าเขียนบอกว่า ถ้าฉันตายใช่ไหมอาจารย์ช่วยเป็นผู้จัดการมรดกด้วย แล้วขายที่สุขุมวิทนะปรากฏว่าป้าคนนี้นะครับมีเชื้อไม่ใช่เชื้อโรคนะ มีเชื้อแบบเชื้อพระวงศ์นะแปลว่าเป็นคนที่มีสกุลนะ ก็มีที่แปลงใหญ่อยู่ที่สุขุมวิท เพราะว่าพี่นะขายได้100 กว่าล้าน แล้วป้าเขียนบอกว่า ช่วยแบ่งสมบัตินั้นให้ลูกๆแต่10 ลดต้องให้พระเจ้าเฉพาะ10 ลดอย่างเดียวก็ 16-17 ล้านนะ ได้เอามาสร้างโบสถ์อาจารย์บอกว่าเงินที่สร้างโบสถ์หลังนี้ก็เงินจากป้าแก่ๆคนนั้นแหละ ที่มาดังนั้นพี่น้องครับ อย่าลืมนะคบคนแก่ไว้ดี
พวกพี่ดีกว่า เอ้ยพี่ยังไม่แก่
นะ คบคนแก่ไว้ดี เพราะว่าคนแก่มีพระพร มีพระพรเฮ้ยจริงๆนะ อีกเรื่องนึงเล่าให้ฟังนะครับปรากฏว่ามีป้าคนหนึ่งครับนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลที่ nursing home นะบางกอก nursing home อยู่ใกล้ๆคอนแวนต์นะเขาบอกว่าลูกเขามาตามผมกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งบอกอาจารย์คุณแม่ก็อยู่ห้อง ICU มาหลายวันแล้วเชิญอาจารย์ไปอธิษฐานเผื่อ ผมก็เลยไปถึงโรงพยาบาลเห็นสภาพแม่เสร็จก็ถามว่าพี่อยากให้ผมอธิษฐานเผื่อให้ตายหรือให้ไป หรือให้อยู่ นะคุณรู้ไหมฮะลูกชายบอกว่าอาจารย์ก็อธิษฐานให้พระเจ้ารับไปก็ดี เพราะแม่ทรมานมาก สงสารแม่นะไม่อยากให้แม่อยู่ในสภาพนั้นนะผมถามตรงนะฮะอยากจะให้อธิษฐานให้ไปหรือให้อยู่ ใช่ไหมฮะ แต่ลูกชายบอกว่าก็ถ้าไปก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าไม่อยากให้แม่ทรมานมากเพราะอยู่ในสภาพอย่างนั้นแล้วใช่ไหมพี่น้องครับพออธิษฐานนะฮะ7 วันไปเลย นั้นอย่าเชิญผมไปอธิษฐานเผื่อคนป่วยนะ เดี๋ยวไปแต่ขอบคุณพระเจ้า1 ปีผ่านไปครับ ลูกชายมาหาผมลูกชายที่ยังอยู่นะมาหาผมนะครับพร้อมกับเช็ค1 ใบ คุณรู้ไหมเขาเอามาเท่าไหร่ เอามาให้5 ล้าน 5 ล้านบาท เอามาให้โรงเรียนไม่ได้ให้ผมนะ ให้พระคริสตธรรมที่ผมรับใช้อยู่นะลูกชายเอาเงินมาเอาเช็คมา5 ล้านบาทนะครับบอกถวายโรงเรียนบอกว่าเป็นสมบัติของแม่ ที่ผมเล่าอย่างนี้นะฮะเราจะบอกว่าคบคนแก่ไว้ดี จงเลี้ยงดูอะไรครับ จงเลี้ยงดูอะไรครับ ผู้ใหญ่ดูแลเขาดูแลเขาจนถึงเต็มที่เลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้เป็น พระพรของพระเจ้านะครับผ่านนะครับภารกิจของเราผมมีภาพให้ดูเห็นไหมครับลูกแกะเห็นไหมแกะน้อยเราต้องดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมโอเคต่อแกะหนุ่มๆรู้ไหมครับแกะหนุ่มๆเนี่ยมันถูกมัด นะครับพวกหนุ่มๆเนี่ยมันถูกผีมารซาตานนะครับมัดมือมัดเท้ามันฮะมันทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องช่วยปลดปล่อยพันธนาการแต่จริงแล้วเป็นภาพที่เขาจะเอาแกะเนี่ยไปฆ่าเพราะว่าแกะหนุ่มๆนะครับเป็นเครื่องบูชาดีที่สุดนะฮะแกะหนุ่มใช่ไหมแต่ว่าทำไมครับเราจะต้องมีจิตใจรักอุ้มนะครับเพราะว่าแกะบาดเจ็บแกะป่วยแกะต้องการความช่วยเหลือเยอะแยะไปหมดเลยอย่ามอบปัญหาไว้กับใช่ไหมครับอาจารย์ปรีดาอาจารย์ธินกรอาจารย์นิกรอาจารย์ ชัชวาลหรือใช่ไหมครับอาจารย์ สารพัดอาจารย์ ใช่ไหมครับเวลามีปัญหาใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะเราช่วยได้ไหม ครับพี่น้องครับเราช่วยได้ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้าบางคนเขาลำบากในเวลานี้นะเราก็ช่วยมือช่วยเท้าเขาใช่ไหมครับปลดปล่อยแก้พัฒนาการให้แก่เขาเพื่อใช่ไหมครับช่วยรักษาอาการบาดเจ็บบางคนเจ็บทางใจเจ็บทางกายเจ็บทั้งชีวิตอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ไหมถ้าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นพี่เลี้ยงช่วยกันดูแล ผมเชื่อนะครับว่ากลุ่มเพื่อนไทยของเรานะฮะจะสร้างสรรค์ให้สังคมไทยได้ดีกว่านี้เยอะเลย นะครับเมื่อทุกคนมีภาระใจพี่น้องให้ชีวิตมีคุณค่าอย่าลืมนะครับอยู่ไต้หวันที่นี่เป็นโรงเรียนสอนชีวิตดีที่สุด จริงๆครับเป็นโรงเรียนสอนชีวิตที่ดีที่สุดเลยพี่น้องจะเป็นคนที่มีคุณค่ามากเลยฮะเมื่อพี่น้องได้รับใช้พระเจ้าและมีส่วนกับราชกิจของพระเจ้าและเราจะทำให้กลุ่มเพื่อนไทยของเราอีกหลายพันหลายหมื่นคนนะฮะจะมาถึงความรักของพระเจ้าและนำพระพรกลับไปสู่ประเทศไทยของเรา นะครับแล้วก็ภาพนี้ภาพนึงนะฮะนะครับเห็นไหมฮะภาพนี้เขาก็เอาหญ้านะหรือเอาอาหารใส่ปากมัน ผมจำได้ครับผมไปที่เขาเรียกเซนทอรี่นะฮะที่ราชบุรีนะครับมีฟาร์มแกะเดี๋ยวนี้ประเทศไทยมีฟาร์มแกะให้ดูเยอะเลยนะครับเขาก็ให้เราซื้อตั๋วเข้าชมใช่ไหมแล้วก็แจกนะฮะหญ้าคนละกำเราก็ไม่ได้คิดมากครับเพราะว่าเราก็เห็นว่าเอาแกะไปเยอะอยากให้มันปรากฏว่าเราถือหญ้าไม่เป็นฮะแกะมันกระโดดเข้าใส่ถีบหงายท้องเลย นะครับภาพลูกสาวผมเนี่ยเขาจับภาพไปได้อันหนึ่งครับคุณหมอที่ไปกับผมนะฮะแกไปทันตั้งตัวของผมเนี่ยเพื่อนหมดแต่คุณหมอนะครับหงายท้องมาเลยแกะถีบ แกก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกว่าชีวิตผมอยู่ในโบสถ์ก็เหมือนกันเป็นสีบานนะถูกแกะถีบประจำ แกะถีบประจำเลยฮะหมายว่าสมาชิกในโบสถ์นะฮะเอาแกอยู่เรื่อยเลยนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าพี่น้องครับหวังว่าเราพวกเราจะไม่เป็นแกะดุนะครับไล่ถีบอาจารย์ทั้งหลายนะฮะ แต่ว่าทำไมครับขอให้เรามีหัวใจน้อมรับใช้ปฏิบัติแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันพระพร153เท่า อยู่กับเราเอเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับคืนนี้อยากให้พระพรของพระเจ้ามาถึงเราความรักและความห่วงใยของพระเยซูคริสต์มีต่อเราอย่าหนีพระเยซู อย่าหนีพระเยซูครับพี่น้องอย่าห่างไกลจากพระองค์ใกล้ชิดติดกับพระองค์เสมอเสมอนะครับและก็สามัคคีธรรมกับพระองค์เรื่อยๆนะครับพระองค์อยากให้เรามีส่วนกับพระองค์นะได้ปลาบ้างไหมได้ปลาให้พระองค์นะครับอย่าเสียดายพระองค์ให้ตั้ง153เท่าพี่น้องครับถ้าพี่น้องจะให้พระองค์1ตัว2ตัว5ตัว10ตัวก็จงให้เถอะครับ แม้ว่าเราจะมีส่วนกับการถวายการเงินบ้างนะครับที่จะให้กลุ่มไทยของเรานะครับพัฒนาต่อไปก็อย่าเสียดายรู้ไหมพระเจ้าจะเรียนรู้อาจจะสอนเราให้เรียนรู้พระพรที่มาจากพระเจ้าเพราะพระพรมีถึง153เท่า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนก้มศีรษะลงครับพี่น้องก้มศีรษะลงนะจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องได้แบมือออกนะครับแบมือออกนะฮะเราจะอธิษฐานเผื่อท่านนะครับแบมือนะครับทั้งสองมือขอให้เป็นมือแห่งพระพรนะที่จะรับพรจากองค์ผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ได้ทรงโปรดประทานพรถึง153เท่าผ่านมือของเขาพระองค์เจ้าข้าเหมือนกับมือของสาวกกลุ่มนั้นที่ออกไปจับปลาตลอดคืนยังรุ่งเขาจับปลาเขาไม่ได้อะไรเลยแต่เมื่อเขาเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาเปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่แล้วเขาตั้งใจทำตามที่พระเยซูบอกปลาถึง153ตัวเต็มอวนของเขา หมายถึงมือของเขาที่จับปลาถึง153ตัวข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพี่น้องของข้าพระองค์อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนที่มารับใช้มาทำงานอยู่ในไต้หวันแห่งนี้มาเพื่อที่จะสร้างโอกาสของชีวิตสร้างครอบครัวสร้างฐานะสร้างความเป็นอยู่ข้าแต่พระเจ้าให้มือที่แบออกรับพระพรจากพระองค์นั้นเป็นมือที่รับการเติมเต็มจากพระองค์เจ้า153เท่าเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นพรจากการงานไม่ว่าจะเป็นพรจากการเงินพรสุขภาพและพรด้านความสุขของชีวิตขอจงเติมเต็มมาที่มือของเขาพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะไม่หวงพระพรเลยพระองค์จะไม่หวงพระพรของพระองค์เพราะพระองค์พระเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ไพบูลย์ที่จะให้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือด้วยและพรนี้ไม่เพียงแต่อยู่ที่นี่แต่จะหลั่งไหลสู่ประเทศไทยหลั่งไหลสู่คริสตจักรไทยและครอบครัวของพี่น้องที่อยู่ที่เมืองไทยจะรับพรขอให้ปรับทัศนคติกับองค์ผู้เป็นเจ้าตั้งแต่คืนนี้ทุกวันเป็นต้นไปพระเจ้าจะใส่ความคิดให้กับเราใหม่พระเจ้าจะให้เรามีสายตาใหม่พระเจ้าจะให้เรามีปากใหม่หูใหม่มือใหม่มือที่ทำงานมือที่ปฏิบัติมือที่รับใช้และมือที่โอบอุ้มช่วยเหลือคนอื่นคนที่บาดเจ็บรับการเยียวยารับการรักษาจากคำพูดของเราจากสายตาห่วงใยของเราจากมือของเราให้เรารับใช้ด้วยกันพระพรของพระเจ้า153เท่าจะไม่ขาดจากพวกเราอธิษฐานและกราบทูล ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนเจ้าพร